เนี่ยถ้าเราไม่เก็บเนี่ยนะ ถ้าเราไม่เก็บลูกเขา
อันนี้นะฮะ
ครับ
อันนี้อยู่มานานแค่ไหนแล้วครับ
นี่น่าจะประมาณ14 เดือนแล้ว
14 เดือนปีกว่า
ใช่ครับ
ท่านผู้ชมครับนี่ครับหน้าตาอะโวคาโดพันแฮช
นี่คือแฮทลูกแรกของสวนปีแรก
เมื่อกี้ที่เราได้ยินกันเนี่ย
ครับ
ปลูกผลไม้ให้เป็นไม้ป่า
ไม้ผลให้เป็นไม้ป่า
ไม้ผลปลูกไม้ผลให้เป็นไม้ป่า
ครับ
ให้ธรรมชาติดูแลธรรมชาติ
ธรรมชาติควบคุมธรรมชาติครับ ปุ๋ยที่เราใส่ลงไปเนี่ย เวลาเราจะใส่ปุ๋ยเนี่ยนะการปลูกไม้ต้นไม้ผลไม้ยืนต้นเนี่ยอย่าใส่ปุ๋ยบนดินมันไม่เกิดประโยชน์ถ้าเราใส่ปุ๋ยบนดินก็หมายความว่าเรากำลังเรียกรากของเขาขึ้นมาถูกไหม
ครับ
ถ้ารากเขาขึ้นข้างบนเนี่ยมันก็จะเกิดปัญหาทุกอย่างเราต้องให้น้ำตลอด
ใส่ปุ๋ยบนดินเนี่ยหมายถึงเรากำลังเคาะกะลาอยู่
ถูกต้องครับ
<laughs> เรียกรากขึ้นมากิน
เรียกขึ้นมาใช่เพราะนั้นเวลาปลูกเนี่ยเราทำหลุมกว้างๆเลยครับคุณเวลาทำหลุมเม็ดคูณเม็ดและเอาปุ๋ยหมักที่เราทำเนี่ยนะที่มีแกลบดำมีขี้วัวมีเศษวัชพืชเนี่ยใส่ลงไปเลยประมาณสักเยอะๆเลยประมาณ 5-6 กระสอบ
อ๋อคือลองก้นหลุม
แล้วก็ ผสมกับดินที่เราขุดขึ้นมา
ผสมกับดิน
และหลังจากนั้นก็ใส่ยารักษาโรคให้เขาใต้ดินก็คือไตโกโดมา
ใส่จุลินทรีย์เข้าไป
ครับ แล้วก็ปลูกภายใน2 ปีไม่ต้องใส่อะไรบนดินเลย
เดี๋ยวพี่จะบอกว่าเคล็ดลับเนี่ย
ครับ
คือไม่ต้องใส่ปุ๋ย
ไม่ต้องใส่ปุ๋ย
แล้วมันรับตรงไหนอะมันไม่ต้องใส่ปุ๋ยอะ
<laughs> เพราะนั้นหลักการก็คือหมายความว่าถ้าเราสร้างอาหารใต้ดินให้เขาได้เขาก็จะหากินใต้ดิน
อ๋อ เมื่อกี้ผมกำลังจะบอกว่าขอเคล็ดลับหน่อยแต่ไม่ได้ขอแล้วครับพี่เขาให้มาแล้ว
<laughs>
<laughs> ก็คือตรงนี้เนี่ยเราสร้างอาหารใต้ดินไว้
ใต้ดิน ให้รากเขาลงไปหากินใต้ดินด้วย
อ๋อ
อย่าเอารากขึ้นมาข้างบนนะถ้ารากขึ้นมาข้างบนเนี่ยมันจะเป็นเหมือนต้นไม้พิการนะฮะเชื้อราผ่านมันก็ดูดไม่รดน้ำแดดเผารากก็เหี่ยวมันก็ตายอะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นสร้างอาหารใต้ดินเป็นเรื่องที่สำคัญมากเราต้องใส่อาหารให้เพียงพอในระยะเวลา2
อ๋อ แล้วอย่าง
ปีทำไมต้องเป็น2 ปี ทำไมต้องเป็น2 ปีพอครบ2 ปีปีที่2อ่ะ ลูกเขาจะเยอะมากเขาจะออกลูกออกอะไรเนี่ยดูแต่ละต้นเนาะมันจะเยอะมากพอเยอะมากปุ๊บเนี่ยเขาต้องการอาหารอีกจำนวนหนึ่งถูกไหมครับเพราะนั้นเราก็เอาปุ๋ยสูตรเดิมของเราอีกนี่แหละขุดฝังลงไปไอ้นี่ผมก็ฝังต้นนี้เนาะฝังลงไปตรงนี้4
ครับ
กระสอบใช้แมคโครขุดฝังข้างโน้น4 กระสอบอีก8 กระสอบมันก็อยู่ได้อีก3 ปีพอครบ5 ปี
5 ปีเนี่ยใส่ปุ๋ย2 ครั้งแล้ว
2 ครั้งแล้ว
ครั้งแรกก็คือตอนปลูก
ครับ
ครั้งที่2คืออายุครบ2 ปี
2 ปีที่จะเข้าออกผลผลิต
แล้วก็อยู่ได้อีก3 ปีเป็น 5 ปี
อยู่ได้ 3 ปีพอครบ5 ปีสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือบ่ออาหารถาวรทีนี้เราไปขุดข้างๆมันไม่ได้แล้วมันมีรากเยอะใช่ไหม4 ต้นนี้เราจะสร้างบ่ออาหารให้เขาตรงนี้แต่15 กระสอบ
อ๋อ
ให้รากมากินจากบ่อนี้
แล้วรากมันจะมาถึงตรงนี้เหรอครับ
มีอาหารตรงไหนรากต้นไม้ไปถึงหมดแต่ต้องขุดลึกๆขุดกว้างๆเลยนะแล้วปิดให้ดีเลย มันก็จะกินได้ยาวเลยครับทีนี้ไม่ต้องกังวล
แล้วนอกจากอาหารที่เราใส่เข้าไปในใต้ดินแล้วเนี่ย
ครับ
นะครับเรื่องของการบำรุงอย่างอื่นมีไหมครับ
บำรุงอย่างอื่นที่สำคัญที่สุดเลยคือต้นไม้เนี่ยนะต้นอะโวคาโดเขาต้องการมากที่สุดก็คือ3 ส่วนตอนเช้าเขาต้องการคาร์บอนไดออกไซด์เป็นเรื่องปกติเขาต้องการคาร์บอนไดออกไซด์เขาต้องการแสงแดดเขาต้องการน้ำในบางส่วนนะครับเมื่อเจอกัน3อย่างนี้เขาสามารถสร้างอาหารของเขาได้เลย
ก็คือการสังเคราะห์แสง
การสังเคราะห์แสงก็จะออกเป็นอะมิโนเป็นน้ำตาลเป็นอะไรต่างๆก็สามารถสังเคราะห์แสงของเขาได้
ก็คือรากเนี่ยมันจะมีหน้าที่ในการดูดธาตุอาหารมาที่ลำต้น
ควรจะไปดูดใต้ดินลึกๆถ้าเราส่งรากลงไปได้นะสัก4 เมตรหรือ5 เมตร6 เมตรข้างล่างเนี่ยรากแก้วนะ
ครับ
ข้างล่างเนี่ยยังไงมันก็จะมีอินทรีย์วัตถุอย่าลืมว่าพื้นที่บนผิวโลกเนี่ยมันเป็นต้นไม้มันเป็นป่ามาก่อนมีการสะสมของใบไม้การซากพืชซากสัตว์ที่มันตายมันทับถมกันมานานแล้วถ้าเราเอารากลงไปกินข้างล่างนั้นได้นะหลังจาก5
ครับ
ปีแล้วคุณไม่ต้องไปยุ่งมันเลยเรารากลงไปให้มันหากินข้างล่างความชื้นมีน้ำมีอาหารมีเราก็แค่ดูแลข้างบนไม่ต้องยุ่งอะไรเลย
นึกถึงอะไรรู้ไหมครับเวลาเราไปเที่ยวป่า เข้าอุทยานคุณเห็นไหมว่าต้นไม้มันสูงเลย
มีใครเคยใส่ปุ๋ยไหมล่ะ
มีใครเคยรดน้ำไหมอ่ะ
ถูกต้อง มีใครไปฉีดกันแมลงมันบ้างไหมล่ะไม่มี
<laughs> ไม่มีเลยพี่แล้วมันทำไมมันโตอย่างนั้นน่ะ
ก็ดูของผมเนี่ยหลักการเนี่ยต้นนี้อายุ3 ปีกว่าเนี่ยลองดูทรงพุ่มมันดิ ดูที่โคนเนี่ยมีปุ๋ยสักเม็ดไหมล่ะหัวน้ำมีอยู่แค่4 มิล
อ่ะแล้วอันนี้คือเมื่อกี้เรื่องธาตุอาหารเรื่องปุ๋ยเรามีละอยู่ในดินละ
ครับ ครับ ครับ
แล้วน้ำอ่ะพี่มาจากไหน
น้ำเราก็มีบ่อบาดาลอยู่ข้างหน้า
อ๋อเรา
เราก็สูบบาดาลขึ้นไปในแท้งแล้วก็ปล่อยมาเป็นกราวิตี้
ครับ
ไม่ต้องใช้พลังงานอะไรใช้พลังงานสะอาดอย่างเดียว
ครับอ๋อ
นะเดี๋ยวเราก็จะเดินไปดูน้ำต้องพยายามให้น้อยๆนะให้อยู่ที่จุดเดียวให้ตรงรากแก้วห้ามตีสปริงเกอร์ถ้าเป็นสปริงเกอร์ออกข้างแล้วจะเละเทะหมดเลยทั้งหญ้าทั้งรากออกไปด้านข้างหมดปล่อยที่จุดเดียวเลยคล้ายๆน้ำหยดเลยครับปล่อยไปเรื่อยๆน้ำมันก็จะซึมลงไปเหมือนไส้ดินสอครับ
ครับ ครับ
แล้วมันก็จะไปบานข้างล่างเหมือนพีระมิดอย่างนี้ครับ
อืมเพื่อให้ความชื้นเนี่ยมันไปสะสมอยู่ใต้ดิน
ใต้ดินรากมันก็วิ่งหาความชื้น
แล้วรากมันก็สามารถที่ดูดซึมความชื้นได้ตลอดเวลาเพราะว่าดินมันมีความชื้นสะสมอยู่
ถูกต้องครับ ใช่ครับลึกลงไปใต้ดิน3 เมตร4 เมตรแดดเผายังไงมันก็ไม่แห้ง
โอ้
ความชื้นมันไม่ถึงหรอก
โอ้
นั้นผมจึงบอกว่านี่คือกำพอครบ5 ปีไม้ผลจะเป็นไม้ป่าแล้ว ทั้งหมดนี้ถูกเลี้ยงต้นไม้ ต้นไม้ใหญ่ 1,500 ต้นนะต้นไม้เล็กอีกเป็นหมื่นๆอย่างที่เห็นเนี่ย
ครับ
ก็ใช้หลักการ gravity เนี่ยนะครับก็คือ เราเอาน้ำจากบ่อบาดาลใกล้ๆเนี่ยนะครับ
ครับ
สูบด้วยโซลาร์เซลล์ ดันขึ้นมาไว้ในแท้ง
ครับ
จากแท้งอยากจะเปิดตอนไหนก็เปิดมันก็วิ่งไปตามสาย
โอ้แล้วเราต้องให้น้ำยังไงบ้าง
ผมให้น้ำเยอะที่สุดถ้าต้นไม้โตแล้วก็คือเดือนมีนากับเดือนเมษา2 เดือนที่เยอะๆอยู่อะโวคาโดต้องการน้ำมากที่สุดก็คือเดือนพฤษภามิถุนากรกฎาหน้าฝน
ก็หน้าฝนก็เดี๋ยวฝนก็ตกพอดี
ลูกกำลังโตเขาใช้น้ำฝนเองเลยแต่ถ้าไปใช้เคมีไม่ได้นะถ้าไปเร่งเปิดตาดอกเร่งติดลูกต่างๆมันจะเป็นนอกฤดูพอนอกฤดูฝนมันไม่ตก ฝนไม่ตกต้นไม้มันก็ตาย
อ๋อมัน
เพราะนั้นเขาจะสร้างลูกเตรียมรองรับฤดูฝนของเขาเองเขารู้ว่าเขาวันจะติดลูกตอนไหนต้องการน้ำเยอะตอนไหนเขารู้โดยเขารู้เก่งกว่าเราแล้วกัน
แล้ว ต้องบอกว่าสิ่งที่มันเป็นธรรมชาติเนี่ย
ครับ
นะครับ เราจะทำไงให้ คุณภาพออกมาแล้วมันเท่ากันพี่
คุณภาพก็คือหมายความว่าต้นไม้ผลทุกชนิดเนี่ยนะครับมันจะมีเอกลักษณ์มีคุณภาพมีรสชาติที่แตกต่างเฉพาะสายพันธุ์อยู่แล้วขอให้เขามีปริมาณอาหารอินทรีย์วัตถุที่พอเพียง เขาสามารถสร้างอาหารสร้างเนื้อสร้างรายได้มาอย่างสมบูรณ์
คือ เราเตรียมธาตุอาหารนะบำรุงต้นให้แข็งแรง
ครับ ครับ
ถ้าต้นมันแข็งแรงและสมบูรณ์
ครับ
มันก็จะทำให้ความสม่ำเสมอออกมาก็คือ
ผลผลิตสมบูรณ์
ผลผลิตออกมาสมบูรณ์เหมือนกัน
ครับ เทคนิคพิเศษที่เราทำให้ผลไม้ที่นี่รสชาติดีคือการใส่แกลบดำลงไป
ผมยังไม่ได้ขอเทคนิคเลยพี่ให้อีกแล้วอ่ะ
คือแกลบดำอย่างนี้ถ้าคุณโอฬารมีโอกาสได้ดูพวกสารคดีอะไรก็แล้วแต่
ครับ
พื้นที่ไหนนะที่มีลาวามีภูเขาไฟมีฝุ่นเถ้าภูเขาไฟเกาะนานๆถ้ามีต้นไม้ที่เกิดขึ้นใหม่เนี่ย มันจะเป็นต้นไม้ที่มีสีสันมีเอกลักษณ์มีความแตกต่างเลยจะแข็งแรงมากนี่คือการที่มาจากคาร์บอนในแกลบดำคาร์บอนนี่เป็นกลไกสำคัญนะ
อ๋อ
ผมจึงบอกว่าเวลาคนแก่คนเฒ่าสมัยโบราณเขาอยากให้ผลไม้ที่เปรี้ยวมีรสหวานเนี่ยเขาเอาขี้เถ้าไปใส่
ครับ
มันก็จะมีรสชาติที่ดีขึ้นเพราะฉะนั้นกลไกในการเปลี่ยนรสชาติให้ผลไม้ดีเนี่ยผมยังเชื่อในเรื่องของความเป็นคาร์บอนอยู่นะครับ
จะบอกว่าเราอาศัยธรรมชาติอย่างเดียวก็ไม่ใช่นะ
ครับ
แต่เรามีหลักการ
ครับ
มีที่มาที่ไปเราไม่ได้อาศัยจากความเชื่อ
เราเข้าใจธรรมชาติและก็ใช้ธรรมชาติไปดูแลธรรมชาติควบคุมธรรมชาติ ธรรมชาติเขารู้แล้วว่าแกลบดำมีผลต่อไม้ผลเราก็ใส่แกลบดำไปให้เขาเนี่ยเอาธรรมชาติเนี่ยไปใส่ธรรมชาติเขาไม่สามารถหาแกลบดำในบริเวณนี้ได้
ใช่ เพราะฉะนั้นมันก็คือธรรมชาติเนี่ยแหละแต่เราต้องเข้าใจธรรมชาติแล้วก็เรียนรู้กับธรรมชาติว่าธรรมชาติอันเนี้ยแกบดำคือคาร์บอน
ถูกต้องครับ
แล้วธรรมชาติต้นไม้ต้องการอะไรเราก็เอาตรงเนี้ยไปเติม
เติมให้เขาครับ
โอ
เดี๋ยวผมก็จะพามาดูว่าในส่วนของบริเวณด้านหน้าเป็นยังไง
้ ครับ
จริงๆสวนอะโวคาโดเทพนาเนี่ย ก็เป็นสวนหนึ่งที่ได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวทั่วประเทศนะฮะ ในแต่ละปีเราก็จะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเป็นจำนวนมาก เพราะนั้นผลผลิตที่อยู่หน้าสวนส่วนมากแทบจะไม่พอขายสักปีหนึ่งคนก็อยากจะมาเก็บจากต้น
เรามาดูป้ายหน่อยไหมครับพี่เพราะเมื่อกี้
ครับ
ผมเห็นป้าย
ป้ายนี้ใช่ไหม
อ๋อ นี่อันนี้
หลายคนก็ชอบถามว่าเวลาปลูกแล้วจะขายที่ไหนขายยังไงใช่ไหมฮะ
ครับ
ก็ให้ดูป้ายก่อน ถ้าเราทำผลไม้ที่มีคุณภาพ
ครับ
สะอาดปลอดภัยเป็นที่ต้องการของนักบริโภค
ครับ
ก็จะมีตลาดเข้ามาที่เราตลาดก็คือตัวนี้ นะฮะ
อ๋อ
ก็คือเซ็นทรัลนะ
ครับ หมายถึงว่าเซ็นทรัลวิ่งเข้ามาหาพี่
เซ็นทรัลเขาก็เข้าเซ็นทรัลน่ะจะเป็นเซ็นทรัลหรือเป็นโมเดิร์นเทรดไหนก็แล้วแต่ถ้ามีผลไม้ ลักษณะแบบนี้นะแบบของผมนะครับมีโครงสร้างแบบของผมมีทั้งเรื่องการทำธุรกิจมีทั้งเรื่องคนทั้งเรื่องชุมชนทั้งเรื่องสิ่งแวดล้อมทุกที่ในโลกนี้เขาตามหาสินค้าพวกนี้ทั้งหมดไม่ใช่เฉพาะเซ็นทรัล ทุกกลุ่มเพราะเขามีความเชื่อว่าถ้ามาส่งเสริมสินค้าที่เป็นแบบนี้นะฮะมันจะทำให้โลกดีขึ้นสิ่งแวดล้อมดีขึ้นคนดีขึ้นแผ่นดินดีขึ้นเพราะถ้าคุณทำแบบผมเนี่ยเชื่อเถอะการตลาดวิ่งมาหมด ขอให้เป็นแบบนี้จริงๆนะขอให้เป็นแบบนี้จริงๆนะอย่างที่เห็นเขาก็จะขึ้นป้ายเลยว่าศูนย์เรียนรู้พัฒนาผลผลิตการเกษตรและผลิตภัณฑ์ชุมชนนี่คือป้ายที่เซ็นทรัลเขาทำมาเองครับ
อ๋อเหรอฮะ
ครับเราไม่ได้ทำ
เอาเซ็นทรัลทำให้ด้วย
นี่เซ็นทรัลทำทั้งหมดครับ
โอ้ เท่าที่เราได้คุยมานะครับท่านผู้ชม
ครับ
เราเห็นแล้วล่ะว่าสวนอะโวคาโดนะครับ
ครับ
ที่นี่เนี่ยมี ตั้งแต่เป็นเมล็ด
ครับ
นะครับเอามาเสียบยอดเอามาปลูกอายุการเก็บเกี่ยวผลผลิตที่ออกมาเทคนิคการดูแล
ครับ ครับ ครับ
การ recheck ในเรื่องของ
ครับ
การบำรุงว่ามันดีถูกต้องไหมก็มีวิธีการ
ครับ ครับ
recheck ละ
ครับ
แต่สิ่งหนึ่งที่เราจะพาไปดูต่อไปนะครับ
ครับ
คือ ผลผลิต ที่ เพิ่มมูลค่าด้วย
ครับ
มันแค่ไหนเดี๋ยวให้พี่วิเชียรพาไปชมดีกว่าครับ
การเพิ่มมูลค่าผลผลิตเนี่ยนะ ก็คือการแปรรูปเนี่ยให้คำนึงถึง2อย่าง1 แปรรูปเพื่ออายุการเก็บเกี่ยวมันนานขึ้น
ครับ อ่า
2แปรรูปเพื่อให้มูลค่ามันเพิ่มขึ้น แต่ถ้า2ข้อนี้อยู่ในข้อเดียวกันได้เหมือนที่ผมจะพาไปดู
อ่า
เราก็จะได้มูลค่าและอายุเก็บเกี่ยวที่นานขึ้นเดี๋ยวสักพักไปดูกัน
ไปดูเลยครับพี่
เชิญนะครับ
ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้นะฮะเราก็กลับมานั่งอยู่ใต้ร่มแล้วเมื่อกี้เราอยู่กลางสวนอะโวคาโดอินทรีย์นะครับท่านรู้ไหมฮะว่าอะโวคาโดเนี่ยมีชื่อเล่นอีกชื่อหนึ่งเขาเรียกว่าทองคำเขียว วันนี้เนี่ยทองคำเขียวคืออะไรเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาให้พี่วิเชียร อธิบายกันดีกว่าครับพี่ว่าในการสร้างมูลค่าของอะโวคาโดให้มันเป็นแค่ผลไม้เนี่ยจากแค่ผลไม้เนี่ยให้มันเป็นทองคำเขียวเป็นยังไงครับพี่
ครับขอบคุณครับคุณโอฬาร ตั้งแต่เริ่มต้นมาเนี่ยทุกคนก็รู้จักอะโวคาโด แล้วว่าปลูกยังไงเพาะพันธุ์ยังไงต่างๆแต่ที่สำคัญที่สุดเนี่ยเราจะทำอะไรก็แล้วแต่คุณโอฬาร ผลลัพธ์สุดท้ายก็คือ ผลตอบแทน
ครับ
ผลตอบแทนจะมีความยั่งยืน ความยั่งยืนเนี่ยเหมือนของเราเนี่ยเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชน ความยั่งยืนเนี่ยจะไม่ได้อยู่ที่ตัวสินค้าอย่างเดียว
ครับ
มันจะต้องเป็นแบรนด์นะครับ
อื
การถ้าเป็นแบรนด์ก็คือหมายความว่าต้องมีการแปรรูป
ม
นะครับ
อ่า
นอกจากแปรรูปอย่างที่น้ำปั่นที่ได้กินไปแล้วนะ
ครับ
สิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยสิ่งที่อยู่ในมือผมเนี่ยจะมีอยู่2ชิ้น ชื่อแบรนด์ว่าภูมิพนา ภูมิพนาทุกคนรู้จักหมดใน modern trade นะฮะ
ครับ
ชิ้นนี้ก็คืออะโวคาโดสายพันธุ์แฮส
ครับ
ที่เราใช้คำว่าเนื้อตัดแต่ง
อืม
ที่คนทั่วโลกนิยมที่จะซื้อไปอย่างประเทศสิงคโปร์เนี่ยเขากินทุกวันตอนเช้า เอาชิ้นมาแล้วก็ปั่นกับน้ำ เป็นพวกน้ำอัลมอนด์อะไรต่างๆ น้ำนมต่างๆเนี่ยนะครับ
ครับ
ชิ้นเหล่านี้นะครับก็คือมาจากอะโวคาโดอินทรีย์ที่มีลูกผิวไม่ค่อยสวย
ครับ
นะครับ ลูกเล็กลูกอะไรก็แล้วแต่แต่คุณภาพรสชาติดีนะครับ
ครับ ครับ
เขาก็จะมาตัดแต่งเป็นเนื้อชิ้น
อ
เป็นเนื้อชิ้นเสืร็จปุ๊บ
ม
ถ้าเป็นอะโวคาโดอินทรีย์นะคุณโอราน แช่ยังไงก็ไม่ดำ นะครับ
อ่ามัน
โดยไม่ต้องเคลือบสารอะไรเลย สีจะเหมือนเดิม รสชาติจะเหมือนเดิม2 ปีไม่เปลี่ยนแปลง
คืออย่างนี้เก็บได้ถึง2 ปีเลย
2 ปีเลยครับ
จากต้นที่สามารถทิ้งลูกไว้ได้ถึง14 เดือน
ครับ
แล้วก็มาเก็บไว้ได้อีก2 ปี
2 ปี
โอ้
อำนาจในการต่อรองเรื่องการตลาดสูงไหม
อยู่ที่เราแล้ว
จะขายตอนไหนก็ได้
อยู่ที่เราแล้ว
วันนี้อยากได้เงิน500ก็ขายเป็น1 กิโลได้500 บาท ถ้าเราขายตันหนึ่งก็ได้500,000 บาท
<laughs> อืม
จากลูกที่มันไม่ค่อยสวย แต่มันเป็นอินทรีย์
ครับ
ถูกไหมแล้วสิ่งหนึ่งที่เราดีใจมากที่สุดก็คือ ผลไม้ที่สามารถแปรรูปเก็บอายุการเก็บเกี่ยวได้นาน และก็เพิ่มมูลค่าได้เนี่ยมันจะทำให้อำนาจในการต่อรองเรื่องการตลาดสูง คุณสามารถที่เอา แปรรูปอย่างนี้มาขายในช่วงที่ไม่มีแฮชในประเทศไทยก็ได้
อืมก็คือเราสามารถเก็บไว้ขายในช่วงเวลาที่เราอยากขาย
ถูกต้องทำให้คนได้กินแฮชตลอดปี
คือช่วงเวลา หนึ่งได้ราคา
ได้ราคา
สองมีของป้อนให้กับตลาดตลอด
support ตลอดปี ครับ
โอ้ไม่ขาด
ครับ
อ
นี่คือืเป็นชิ้นและอีกอย่างหนึ่งก็อะโวคาโดที่เขาสุกมากๆเนี่ยนะ
ม ครับ
ไม่ต้องรีบขายไม่ต้องเร่งขาย คุณสามารถทำเป็นเนื้อ pure เป็น puree ได้เลยกิโลละ500
อันนี้
บาทเหมือนกัน
500 บาท
ตอน1 กิโล
เนื้อเพียวๆ
เนื้อเพียวๆตรงนี้ก็คือครึ่งกิโล250
ถุงนี้เท่าไหร่ครับพี่
บาท
250 บาท
ครับ
โหแค่ถุงเนี้ยนะพี่
ครับเนี่ย250 บาท
เขาไปทำอะไรครับ
ที่ลูกค้าที่มาซื้อที่สวนมากที่สุดก็คือหนึ่ง ในเรื่องของการแปรการเอาสินค้าแปรรูปไปเป็นน้ำปั่นประกอบอาหารในเรื่องของอาหารญี่ปุ่น
อ่า ครับ
และส่วนมากก็ในอุตสาหกรรมความบางคนเอาไปพอกหน้าเลยนะและบางคนก็ไปทาขนมปังกินตอนเช้า
อ๋อแทน
ก็ใช้ในการประกอบอาหารหรือกินสดได้ทั้งหมดทุกอย่าง ส่วนเนื้อชิ้นเนี่ยก็จะมีการนำไป ปั่นก็ได้กินสดก็ได้
ครับ ครับ
บางคนก็มีวิธีการกินที่แตกต่างกันไปอาจจะผสมน้ำผึ้งผสมอะไรก็แล้วแต่
ครับ ครับ
แต่สิ่งหนึ่งที่ผมพยายามสื่อให้ทุกคนเห็นว่าเราปลูกอะไรก็แล้วแต่เราทำผลิตสินค้าอะไรก็แล้วแต่ที่ผลิตสินค้าการเกษตรให้ระวังว่าหนึ่งถ้าผลผลิตออกพร้อมกันทั้งประเทศ
อ่าสำคัญเลย
มันจะทำให้ต้องรีบขาย หรือขายไม่ทันเกิดความเสียหายนะครับอาจจะเน่าอาจจะเสียได้ก็แล้วแต่นะครับเพราะฉะนั้นพยายามเรียนรู้เรื่องการแปรรูปในรูปแบบของทำให้มันปลอดภัยเก็บไว้ได้นาน
ถ้าเรารู้กระบวนการแปรรูปเนี่ยเราก็ไม่ต้องขนใส่รถกระบะแล้วก็เอาไปทิ้งที่หน้าทำเนียบ
ครับ ถูกต้องครับนั่นคือเรื่องจริงที่ปัญหาที่มันเกิดขึ้น
ใช่ไหมฮะถ้าเรารู้กระบวนการแปรรูปเราก็จะเอาเก็บแล้วเราก็เอามาทำแบบนี้
ถูกต้องครับ
แล้วเอาไว้ขายตอนที่ราคามันแพง
ถูกต้องครับ อันนี้เป็นที่ต้องการของตลาดเลยเป็นที่ต้องการมากตลาดทุกวันเสาร์อาทิตย์ก็จะมีคนที่เขากินแฮทประจำเข้ามาซื้อคนหนึ่งซื้อทีนึงก็
อ๋อ
3-4 พันบาทต่อคนที่เข้ามา เขาซื้อไปเยอะมากแล้วก็ไปแช่แข็งของเขา
โอ้โห ครับ อย่างนี้นะพี่ เอาไปแช่แข็งต่อแล้วก็จะกินเมื่อไหร่ก็ ค่อยๆเอาออกมา
อะโวคาโด1 กิโลเอาเมล็ดออก เอาเปลือกออก
ครับ
ได้เนื้อ7 ขีด
70% ถือว่า
ครับ เพราะนั้นอะโวคาโดกิโลกว่าๆถ้าเราขายด้วยไปกิโลหนึ่ง200 300แต่ถ้ามาแปรรูปอะเพิ่มอีก
500
100%
500
ครับ
โอ้มันหายไปแค่ 30% เดี๋ยวมูลค่าเพิ่มอีก
ใช่ครับ
100%
ครับ นี่คือสิ่งหนึ่งที่ว่านี่คือปลายทางเวลาเราจะปลูกหรือทำผลิตสินค้าผลิตผลผลิตอะไรก็แล้วแต่เราอยากจะให้มีความชัดเจนถึงเรื่องของปลายทางในการเก็บยืดอายุแล้วก็เพิ่มมูลค่าถ้าทำได้อย่างนี้เกษตรกรทุกคนเขาจะไม่ลำบากเขาจะไม่ต้องเร่งขายไม่ตกเป็นเบี้ยล่างของพ่อค้าคนกลางรีบขายนะมันจะสุกแล้วอะไรเงี้ยครับ
ก่อนที่เราจะจบคลิปนี้นะครับอยากให้พี่วิเชียรครับได้ ฝากอะไรถึงท่านผู้ชมนะครับ
ครับ
ทุกคนที่ได้ดูคลิปนี้
ครับ
นะครับ แบ่งปันกำลังใจ
ครับ
นะครับฝากถึงท่านผู้ชมได้เลยครับพี่
ครับ สิ่งหนึ่งให้คิดอยู่เสมอว่าเรามีพระเจ้าอยู่หัวองค์เดียวกันนะครับ เราเป็นคนไทยด้วยกันต่างอาชีพต่างสาขาต่างฐานะต่างการศึกษาแต่สิ่งหนึ่งความเป็นแผ่นดินไทยจะอยู่ได้คือต้องมีคนไทย ถ้าไม่มีคนไทยก็คือไม่มีแผ่นดินไทยและเช่นกันถ้าคนไทยไม่มีแผ่นดินก็ไม่มีชาตินะครับเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งจะเป็นเกษตรกรนะครับเป็นวิศวกรรมเป็นหมอเป็นนักการเมืองเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับสิ่งหนึ่งที่เราควรจะให้ซึ่งกันและต่อกันก็คือการดูแลซึ่งกันและกันวันนี้ยังมีคนจนอีกจำนวนมากยังมีเกษตรกรยังลำบากที่ยังเข้าไม่ถึงทั้งการตลาดทั้งแหล่งทุนทั้งองค์ความรู้ทุกคนผมเชื่อว่ามีความสามารถอย่าไปคิดว่าตัวเองไม่จบเกษตรแล้วจะไม่มีความรู้เรื่องเกษตรนะครับเพียงแค่ก้าวมาดูแลชุมชนสักนิดหนึ่งดูแลคนจนสักนิดหนึ่งเรียนรู้อย่างที่คุณโอฬารได้ใช้ชีวิตเป็นปีๆอยู่ที่แม่ฮ่องสอนคุณก็จะซึมซับจึงรู้คุณเข้าใจคุณจึงเกิดโครงการสร้างป่าสร้างรายได้ให้กับคนจำนวนมากคุณสามารถเอาตอซังอ้อยมาที่จะต่อยอดความคิดได้เพราะนั้นผมอยากให้คนเหล่านี้ที่มีเหลือ มาแบ่งปันและดูแลชุมชนกันนะครับอย่างที่หลายๆคนทำฝากไว้ว่า เรามีพระเจ้าอยู่องค์เดียวกันช่วยกันเถอะนะยังไงให้เข้ามาแล้วในอนาคตข้างหน้าผมยังคาดหวังว่าเกษตรกรทั้งหมดเหล่านี้จะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น อาชญากรรมลดลงยาเสพติดลดลงถ้าทุกคนมีคุณภาพชีวิตดีขึ้นครับ
อืม อิ่ม ไม่ได้แค่อิ่มท้องนะครับแต่อิ่มใจ แล้วก็ต้อง เสริม ตรงนี้ครับพี่ว่าในส่วนของผมเองครับ ที่ได้เข้าไปมีโอกาสนะครับช่วยชุมชนในเครือข่ายวิสาหกิจสร้างป่าสร้างรายได้จังหวัดแม่ฮ่องสอนซึ่งเป็นโครงการในพระราชดำริของสมเด็จพระเทพ
ครับ
ทำให้ผมได้เข้าใจ
ครับ
ครับบริบท วิถีชีวิต
ครับ
วิธีคิด
ครับ
นะครับแล้วก็ ชีวิตความเป็นอยู่ของชาวบ้านจริง
ครับ
ๆพอเราเข้าใจแล้วครับ เราสามารถที่จะ เรียนรู้อะไรได้อีกเยอะเลย เพราะเราจะไม่คิดในมุมมองของเราแต่เราจะคิดในมุมมองของชุมชน เราจะคิดในมุมมองของคนที่เขาอยู่ในชุมชน
ใช่ครับ
แต่เรา อาจจะไม่ได้อยู่ในชุมชนเดียวกับเขา เราอยู่ตรงนี้ฮะ
ครับ
แต่เราก็ยังมีหัวใจเดียวกัน
ที่สำคัญที่สุดคือหัวใจเดียวกัน
ครับแล้วก็สิ่งที่เราได้เดินทางมาเนี่ย
ครับ
ผมเชื่อว่าเป็นสิ่งที่เส้นทางเนี้ย
ครับ
มันเหมือนออฟโรดครับพี่ แต่ถ้าคุณไปถึงเส้นชัยเมื่อไหร่นะ มันคือ อากาศที่บริสุทธิ์
ถูกต้องครับ
แค่นี้เองครับ
ทำด้วยกันทำด้วยใจ นะครับ
ไปด้วยกันโตด้วยกันครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับพี่ครับ
ขอบคุณมากขอบคุณอย่างสูงครับ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ครับสวัสดีทุกท่านนะครับ
ครับคลิปนี้สนุกมากเลยครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็ กดแชร์เยอะๆนะครับแล้วก็แบ่งปันคลิปนี้นะครับเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้นะครับให้กับเพื่อนๆพี่ๆของท่านด้วยนะครับขอบคุณมากครับท่านผู้ชมครับบ๊ายบายครับคลิปนี้ครับ
ครับบ๊ายบายครับ
ครับขออนุญาตมอบประกาศนียบัตร The Hero Farmer ให้กับพี่วิเชียรนะครับขอบคุณพี่วิเชียรมากนะครับที่วันนี้มาให้ความรู้กับพี่ๆน้องๆเพื่อนๆนะครับที่ได้ติดตามคลิปนี้ครับครับท่านผู้ชมครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็แบ่งปันคลิปดีๆแบบนี้ให้กับเพื่อนๆด้วยก็วันนี้นะครับก็ ขอขอบคุณทุกคนครับขอบคุณพี่วิเชียรครับ
ครับขอบคุณมากครับดีครับดีครับ
ครับสวัสดีครับ แล้วก็มีอันนี้ให้ด้วยครับพี่
ครับผม
เป็นสารชีวพันธุ์ครับ
นี่แหละอินทรีย์เราชอบมากอย่างนี้ครับ
ได้มาตรฐาน IFOAM ด้วยครับ
ครับผมดีมากดีมาก
อันนี้สวนจะเป็นสวนอินทรีย์ที่ถูกยกระดับแล้วครับ
ครับผมขอบคุณมากขอบคุณมากนะครับ
ครับขอบคุณครับพี่ครับบ๊ายบายครับ